สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับออขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Book Chapter กับผมบุ๊กทศพลเชี่ยวชาญประพันธ์นะครับตอนนี้ก็เป็น ตอนที่เจ็ดของรายการแล้วนะครับในคลิปที่แล้ว เอ่อเป็นคลิปสั้นความยาวประมาณเจ็ดนาทีนะครับท่านลองไปย้อนฟังกันได้ ผมเล่าสรุปนะครับเกี่ยวกับ บัตรเลือกตั้งสองใบนะครับที่จะนำมาใช้ในการเลือกตั้งครั้งต่อไป ไม่ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อใดก็ตามนะครับในกรณีที่ไม่มีเหตุ ขัดข้องหรือไม่มีอุบัติเหตุเกี่ยวกับการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมาคุยเรื่องการเมืองต่ออีกตอนนึงนะครับ ในตอนที่แล้วเนี่ยตอนท้ายๆนะครับผมสรุปว่าไม่ว่าบัตรเลือกตั้งของเรานะครับจะมีกี่ใบก็แล้วแต่ ระบบการเลือกตั้งของเราจะเปลี่ยนไปอย่างไรก็แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันหรือจริงๆแล้วในความเห็นผมนะครับ อาจจะสำคัญมากกว่าด้วยซ้ำก็คือกลไกหรือกระบวนการตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐบาลที่จัดตั้งขึ้นภายหลังการเลือกตั้งทั่วไปเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่ากลไกหนึ่งให้ฟังนะครับก็คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับหรือภาษาที่ใช้ในรัฐธรรมนูญนะครับจะใช้ว่าญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไป เพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลหรือทั้งคณะนะครับ เอ่อ เราก็มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจใช่ไหมครับครั้งล่าสุดที่เพิ่งผ่านไปในปลายเดือนสิงหาคมถึงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับก็มี ท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีอีกห้าท่านที่ถูกเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับประเด็นแรกที่อยากจะเรียนให้ทราบก็คือในที่นี้เราถือว่านายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีคนหนึ่งเพราะฉะนั้นเมื่อรัฐธรรมนูญบัญญัติว่าฝ่ายค้านนะครับมีสิทธิ์ที่จะขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลได้ย่อมมีสิทธิ์ที่จะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายกรัฐมนตรีในฐานะรัฐมนตรีคนหนึ่งได้นะครับประเด็นต่อมาก็คือรัฐธรรมนูญเกือบทุกฉบับนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ชัดเจนก็ตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับเขาจะบัญญัติ ว่าเมื่อการอภิปรายไม่ไว้วางใจสิ้นสุดลงในวันใดก็ตามนะครับการลงมติว่าจะไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายนั้น จะต้องกระทำในวันรุ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นในรอบที่ผ่านมาเนี่ยการอภิปรายไม่ไว้วางใจสิ้นสุดในวันศุกร์นะครับก็เลยต้องไปลงมติกันในวันเสาร์ก็คือวันรุ่งขึ้นนั่นเอง อันนี้เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญนะครับ เจตนารมณ์ที่เคยอธิบายกันไว้ก็คือว่าเขาต้องการให้สสนะครับทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลนะครับ ได้มีเวลาคิดไตร่ตรองว่าจากการฟังอภิปรายมาสามวันสี่วันหรือกี่วันก็แล้วแต่นะครับข้อมูล การนำเสนอหลักฐานของฝ่ายค้านหรือรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายเนี่ยฝ่ายไหนมีน้ำหนักน่าเชื่อถือมากกว่ากันและสมควรที่จะลงมติไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีที่ถูกเปิดอภิปรายนะครับอันนี้ก็เป็นเจตนารมณ์ที่กำหนดให้มีการลงมติกันในวันรุ่งขึ้นไม่ใช่ว่าอภิปรายจบวันนี้โหวตทันทีอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ <coughs> ประเด็นที่สามนะครับที่น่าสนใจก็คือว่า <coughs> การอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเป็นกลไก เฉพาะของประชาธิปไตยระบบรัฐสภาเท่านั้นนะครับระบบรัฐสภาเนี่ยอันนี้เราก็อาจจะพอทราบมีที่มานะครับประเทศต้นแบบเนี่ยคืออังกฤษหรือสหราชอาณาจักรนะครับภาษาอังกฤษก็เรียกว่าเป็น parliamentary system นะครับ ในระบบรัฐสภาเนี่ยประชาชนจะไม่ได้เลือก ผู้บริหารประเทศโดยตรงไม่ได้เลือกรัฐบาลโดยตรงไม่ได้เลือกนายกรัฐมนตรีโดยตรงแต่ เลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะแบบแบ่งเขตแบบบัญชีรายชื่อสัดส่วนหรือระบบอะไรก็แล้วแต่นะครับจากนั้นเนี่ย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็จะไปรวมตัวกันครับใครก็ตามที่รวบรวมเสียงข้างมากได้ ในสภาผู้แทนราษฎรก็จะมีโอกาส จัดตั้งรัฐบาลขึ้นบริหารประเทศถูกไหมครับ โดยปกติก็จะเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองที่มีเสียงข้างมากในสภาหรือสามารถรวบรวมเสียงข้างมากในสภาเนี่ยก็จะได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตรงนี้สำคัญครับแปลว่า รัฐบาลเกิดขึ้นมาได้จัดตั้งได้อยู่ได้ด้วยความไว้วางใจของสภาผู้แทนราษฎรนะครับเป็นเสียงข้างมากดังนั้นเนี่ยถึงมีนักวิชาการนะครับหลายท่านเช่นท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์อมรจันทรสมบูรณ์นะครับท่านเป็นนักกฎหมายมหาชนที่มีชื่อเสียงเป็นที่เคารพนับถือท่านก็ให้ความเห็นว่า ระบบรัฐสภาเนี่ยเป็นเผด็จการรัฐสภาอยู่แล้วโดยธรรมชาติเพราะเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรกับรัฐบาลย่อมต้องเป็นพวกเดียวกันเสมอ อันนี้คือข้อจำกัดในเชิงโครงสร้างของระบบรัฐสภานะครับ ประเด็นสำคัญก็คือว่าเมื่อฝ่ายบริหารเกิดขึ้นและดำรงอยู่ได้ด้วยความไว้วางใจของสภา ย่อมมีโอกาสที่สภา จะบอกว่าฉันไม่ไว้วางใจเธออีกต่อไป กรุณาออกจากตำแหน่งได้แล้ว นั่นก็คือการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นในระบบอื่นนะครับ จะเป็นระบบประธานาธิบดีนะครับ จะไม่มีการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ เพราะว่า รัฐสภาเนี่ยไม่ได้เป็นคนตั้ง ไม่ได้เป็นคน ให้กำเนิดฝ่ายบริหารนะครับ ต่างฝ่ายต่างมาจากการเลือกตั้งของประชาชน จะโดยตรงโดยอ้อมอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่ามันเป็นระบบคู่ขนานนะครับ ฝ่ายสภาก็มีอำนาจของตัวเอง ฝ่ายบริหารก็ได้รับฉันทามติหรือได้รับอานัตแมนเดตมาจากประชาชนด้วยตนเอง จึงมีความเกี่ยวข้องกันไม่ได้ใกล้ชิดเหมือนในระบบรัฐสภา เพราะฉะนั้น ย้ำอีกครั้งครับ ระบบรัฐสภาฝ่ายบริหารเกิดจากความไว้วางใจของสภา ดังนั้นสภาจึงมีโอกาสมีสิทธิ์มีอำนาจโดยชอบที่จะบอกว่าฉันไม่ไว้วางใจเธออีกต่อไป กรุณาออกจากตำแหน่งผ่านกลไกการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ ถ้าพบว่าการลงมติบอกว่าเสียงข้างมากไม่ไว้วางใจฝ่ายบริหารแล้วก็ ฝ่ายบริหารมี ไม่มีทางเลือกต้องพ้นจากตำแหน่งไปนะครับ ประเด็นต่อมา การอภิปรายไม่ไว้วางใจคือการกล่าวหารัฐบาลครับ กล่าวหาว่าอะไรได้บ้างครับ กล่าวหาว่าทำงานไม่มีประสิทธิภาพ ไร้ความสามารถ บริหารราชการแผ่นดิน ผิดพลาด ล้มเหลว ปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริต ประพฤติมิชอบ ใช้อำนาจในทางที่ผิด พูดง่ายๆก็คือ เป็นเวทีที่ฝ่ายค้านจะกล่าวหารัฐบาลได้แบบครอบจักรวาลนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องเข้าใจ เพราะฉะนั้นในการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะไม่มีคำชมเด็ดขาด จะมีแต่คำกล่าวหานะครับ ซึ่งอาจจะใช้คำรุนแรงบ้างอะไรบ้าง อันนี้ก็ขอให้เข้าใจว่าเป็นธรรมชาติของ ระบบเป็นธรรมชาติของกลไกนี้นะครับ ประเด็นต่อมา นัยยะที่สำคัญของการอภิปรายไม่ไว้วางใจจริงๆแล้วไม่ได้อยู่ที่ ผลการลงมตินะครับการลงมติที่ผ่านมาในประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่นะครับ เกือบทั้งหมดของประเทศไทยมีบางครั้งที่อภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วไม่มีการลงมติเพราะว่ามีการชิงยุบสภาเสียก่อนนะครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้ามีการลงมติฝ่ายรัฐบาลก็จะชนะเสมอไปเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนแล้วว่าคุณจะเป็นรัฐบาลได้แต่เบื้องต้นเนี่ยต้องมีเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรเสียก่อน คุณถ้าคุณมีเสียงข้างน้อยคุณก็เป็นฝ่ายค้านคุณเป็นรัฐบาลได้แปลว่าคุณมีเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรเพราะฉะนั้นโอกาสทั่วโลกนะครับไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเกิดขึ้นยากมากมีบ้างแต่น้อยนะครับที่ รัฐบาลจะพ้นจากตำแหน่งเนื่องจากถูกลงมติไม่ไว้วางใจในสภาผู้แทนราษฎรดังนั้นก็จะมีท่านถามต่อว่า แล้วจะอภิปรายกันไปทำไมไม่เสียเวลาหรือนะครับนัยยะสำคัญที่ผมจะเรียนก็คือมันเป็นเรื่องของการเปิดโอกาส ให้ฝ่ายค้านนะครับได้ฟ้องประชาชนอย่างเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนมีความชัดเจนเพราะว่า จะมีการร้อยเรียงเรื่องราวนำพยานหลักฐานความล้มเหลวในการทำงานของรัฐบาลมานำเสนอในที่ประชุมสภาแล้วก็มีการถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศนัยยะสำคัญอยู่ตรงนี้ต่างหากครับเพราะฉะนั้นหลายท่านที่อาจจะบ่นว่าอภิปรายไปทำไมฝ่ายค้านโทษนะครับยกทั้งมือทั้งเท้าก็แพ้รัฐบาลผมก็จะเรียนว่าท่านต้องทำใจครับนี่คือกลไกปกติของระบบรัฐสภาทั้งโลกก็เป็นแบบนี้รัฐบาลในอดีต ก็เป็นแบบนี้ฝ่ายค้านในอดีตก็ยอมรับตรงจุดนี้อยู่แล้ว วันที่พรรคฝ่ายค้านในปัจจุบันเป็นรัฐบาล ก็โดนอภิปรายไม่ไว้วางใจสุดท้ายยกมือก็ชนะเหมือนกันนะครับมันเป็น กลไกที่ผมย้ำอีกครั้งครับเปิดโอกาสให้ฝ่ายค้านได้ฟ้องประชาชนอย่างเป็นระบบเป็นขั้นตอนแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะเกิดผลสะเทือนต่อรัฐบาลได้บ้างนะครับอาจจะนำไปสู่การปรับครม.บ้างอาจจะนำไปสู่การลาออกของรัฐบาลได้ในบางกรณีที่ถูกกระแสสังคมกดดันมากๆนะครับก็เคยเกิดขึ้นหรือบางทีเกิดความขัดแย้งในพรรคร่วมรัฐบาลนะครับหลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็นำไปสู่การยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนไปเลือกตั้งกันใหม่อย่างนี้ก็เคยเกิดขึ้นแต่ยากมากครับในประวัติศาสตร์การเมืองไทยไม่เคยมีรัฐบาลชุดไหนถูกลงมติไม่ไว้วางใจกลางสภานะครับ ประเด็นต่อมาก็คือ ในยุคร่วมสมัยเนี่ยครับ อย่างน้อยก็ตั้งแต่ผมจำความได้เนาะตั้งแต่ผมติดตามการเมืองมานะครับแล้วก็ไปแข่งเป็นแฟนพันธุ์แท้การเมืองไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ด้วยเนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นต้นมานายกที่มาจากการเลือกตั้งนะครับ ทุกท่านก็ถูกเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นเรื่องปกติ ทุกท่านที่มาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ยอมรับในเรื่องจุดนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นนักการเมือง ที่มาจากการเลือกตั้งผมเรียนเลยครับไม่มีใครกลัวการถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับมีนายกรัฐมนตรี สองท่านที่ ไม่เคยถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจเลย เอาท่านแรกก่อนคือนายกสมชายวงศ์สวัสดิ์เพราะว่า เป็นนายกอยู่แป๊บเดียวนะครับ ไม่เคยมีโอกาสเข้าไปทำงานในทำเนียบรัฐบาลด้วยซ้ำเพราะว่าติด มีการชุมนุมประท้วงในช่วงเวลานั้นนะครับก็ไม่ ยังไม่ทันที่จะได้ที่จะโดนเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ นายกรัฐมนตรีอีกท่านหนึ่งที่ไม่เคยถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจเลยครับก็คือนายกทักษิณชินวัตร เพราะว่ารัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เนี่ยนะครับ บัญญัติว่าสสจะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีได้ ต้องลงชื่อเข้าชื่อกันนะครับไม่น้อยกว่าสองในห้า ของจำนวนสสเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎรในตอนนั้น สองในห้าคือเท่าไหร่ครับ ตอนนั้นสสตามรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ มีห้าร้อยคนสสสองไม่น้อยกว่าสองในห้าคือต้องไม่ต่ำกว่าสองร้อยคน ปรากฏว่า พรรคไทยรักไทยยุคนั้นชนะเลือกตั้งถล่มทลายพรรคเดียวเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีสส สองร้อยสี่สิบแปด คนไปรวมกับพรรคอื่น ตั้งรัฐบาลก็มีเสียงเกินสามร้อยเสียงแปลว่าฝ่ายค้านมีไม่ถึงสองร้อยเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกทักษิณไม่ได้เลยครับตลอดสี่ปีที่ท่านดำรงตำแหน่งในสมัยแรก การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ยิ่งหนักเลยก็คือ พรรคไทยรักไทยชนะเลือกตั้งถล่มทลายที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทย ได้สสสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียงจากห้าร้อยตั้งรัฐบาลพรรคเดียว ฝ่ายค้านเหลือเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามเสียงก็เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีไม่ได้อีกเพราะฉะนั้นตลอดห้าปีครับที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่เคยถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจแม้แต่ครั้งเดียว ประเด็นสุดท้ายครับ ปัญหาอุปสรรคของ การอภิปรายไม่ไว้วางใจในประเทศนี้ มีอะไรบ้างอันนี้เอาจากประสบการณ์ที่ผมติดตามการเมืองมาหลายปีนะครับประเด็นแรก รัฐธรรมนูญเกือบทุกฉบับนะครับ ก็จะกำหนดจำนวนสสที่ จะต้องลงชื่อเพื่อขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ เช่นรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ผมบอกแล้วว่าถ้าจะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี ต้องมีฝ่ายค้านเนี่ยสองร้อยเสียงขึ้นไปซึ่งก็มีไม่ถึงนะครับ รัฐธรรมนูญปี หกสิบ ที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน บอกว่าสสไม่น้อยกว่าหนึ่งในห้าก็เข้าชื่อกันขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีรายบุคคลหรือทั้งคณะได้แล้ว ก็จริงๆตอนนี้สสเราเหลือไม่ถึงห้าร้อยนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนฝ่ายค้านที่จะเข้าชื่อกันขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยก็ไม่ต้องถึงหนึ่งร้อยคนก็ได้แล้วเพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ฟังการอภิปรายไม่ไว้วางใจ อยู่เสมอนะครับ ประเด็นที่ผมตั้งไว้ก็คือว่าวันหนึ่งถ้าผลการเลือกตั้งมันออกมาแล้วเรามีฝ่ายค้านไม่ถึงจำนวนที่รัฐธรรมนูญกำหนดจะทำยังไงกันดีนะครับก็เท่ากับว่าเราอ่ะ จะไม่สามารถตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลเราจะไม่มีเวทีให้ฝ่ายค้านเนี่ยได้ฟ้องประชาชนอย่างเป็นระบบและครบวงจรในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรอีกต่อไปนะครับเหมือนที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในตอนที่ใช้บังคับรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่ผมบอกนายกทักษิณไม่เคยถูกฝ่ายค้านอภิปรายไม่ไว้วางใจแม้แต่ นาทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับประเด็นที่สองครับเรื่องเวลาการอภิปราย จริงๆเนี่ยต้องนับว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมานะครับ ครั้งล่าสุดที่ผ่านมาอภิปรายกันสี่วันสี่คืน ถือว่าเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าใครที่ติดตามการเมืองในช่วงก่อนมีการรัฐประหาร ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยจะพบว่า ปกติฝ่ายค้านนะครับจะขอ เวลาอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเนี่ยประมาณสามวันนะครับ แล้วก็จะถูกฝ่ายรัฐบาลต่อรองปรับลดเหลือประมาณสองวันตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการอภิปรายไม่ไว้วางใจคราวนี้นะครับได้เวลาสี่วันเนี่ยผมถือว่าเยอะแล้วประเด็นก็คือเราควรให้เวลาฝ่ายค้านเท่าไหร่ครับในการอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่ละครั้ง ผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไม่รู้ในอนาคตรัฐธรรมนูญจะเขียนได้หรือเปล่านะครับว่า ในประวัติการยื่นอภิขออภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเนี่ย ควรจะเป็นสิทธิ์ของฝ่ายค้านเลยครับว่าจะยื่นอภิปรายกี่วันแต่ ลิมิตหรือจำนวนวันสูงสุดอ่าก็ไม่ควรจะเกินแปดวัน ทำไมต้องแปดวันครับ ในประวัติศาสตร์การเมืองไทย การอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ดุเดือดและยาวนานที่สุด กินเวลาแปดวันครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นายกรัฐมนตรีขณะนั้นคือพลเรือตรีถวัลย์ธำรงนาวาสวัสดิ์ฝ่ายค้านยุคนั้นนะครับคือยุคของพรรคประชาธิปัตย์ ท่านอดีตนายกควงอภัยวงศ์เป็นหัวหน้าพรรคหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมทเป็นรองหัวหน้าพรรคและถ้าจำไม่ผิดหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ก็ยังอยู่พรรคประชาธิปัตย์น่าจะเป็นเลขาธิการพรรคด้วยในช่วงนั้นนะครับอภิปรายแปดวัน จริงๆหลายท่านก็ยังถกเถียงกันอยู่ว่าตกลงเราควรจะนับแปดวันเจ็ดคืนหรือแปดวันห้าคืนดีนะครับก็เอาเป็นว่าจะนับอย่างไรก็แล้วแต่แต่ สูงสุดของการอภิปรายไม่ไว้วางใจตลอดเวลาที่ผ่านมาในประวัติศาสตร์การเมืองไทยคือแปดวันเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ในอนาคตนะครับเพื่อให้การตรวจสอบถ่วงดุลรัฐบาลของฝ่ายค้านสามารถใช้กลไกของรัฐสภาได้อย่างเต็มที่ ควรจะให้เวลาฝ่ายค้านไปเลยแปดวัน คือไม่เกินนะครับจะขอห้าวันก็ได้หกวันก็ได้แต่ไม่เกินแปดวันนะครับอันนี้ก็ควรจะเขียนให้ชัดเจนนะครับประเด็นสุดท้ายแล้วครับ ผมคิดว่าท่านที่ติดตามการอภิปรายไม่ไว้วางใจมาทุกยุคทุกสมัย จะมีเรื่องหนึ่งที่ท่านอาจจะรู้สึก รำคาญ หรือถ้าไม่รำคาญท่านก็ชินไปแล้วก็คือ การประท้วง ของสสระหว่างที่มีการอภิปราย แน่นอนฝ่ายค้านก็จะไม่ค่อยประท้วงหรอกครับแต่ว่าสสฝ่ายรัฐบาลเนี่ยก็จะเป็นธรรมเนียมเลยครับจะต้องมีการตั้งองครักษ์ พิทักษ์รัฐบาลนะครับแล้วก็ คอยประท้วงขัดคอสสฝ่ายค้านอยู่เป็นระยะระยะนะครับ เดิมทีเนี่ยผมเคยเข้าใจว่าการประท้วงที่เกิดขึ้นทำไปเพื่อ ทำลายสมาธิของคนที่กำลังอภิปราย แต่หลังๆเนี่ยผมเริ่มมีความรู้สึกว่าไม่น่าใช่ละครับเพราะว่า โดยปกตินักการเมืองนะครับไม่ว่าอยู่พรรคไหนก็ตามถ้ามายิ่งมาจากการเลือกตั้งเนี่ยจะเป็นมนุษย์พันธุ์พิเศษก็คือมีสมาธิดีเยี่ยมสุดยอดโดนประท้วง วุ่นวายขนาดไหนก็แล้วแต่สมาธิจะดีมากสามารถอภิปรายต่อได้โดยไม่มีการสะดุดแต่อย่างใด เหตุผลจริงๆผมวิเคราะห์นะครับคือการขัด จังหวะการฟังอภิปรายของชาวบ้านครับ เพราะว่าถ้า ผมยังเป็นเลยถ้าชาวบ้านฟังไปเรื่อยๆมีการประท้วงตลอดเวลาเนี่ยมันฟังไปฟังมามันก็ไม่ปะติดปะต่อแล้วมันก็จะเริ่มเบื่อ ถูกไหมครับแล้วก็อาจจะเลิกฟังก็ได้เพราะฉะนั้น การประท้วงบ่อยๆคือการทำลายสมาธิและจังหวะการฟังของประชาชน เรากำลังฟังอภิปรายเพลินๆมีการประท้วงก็จะทำให้เสียอารมณ์นะครับเพราะฉะนั้น นี่คือเทคนิคที่ใช้กันมาทุกยุคทุกสมัย ผมคิดว่าต้องมีการจำกัดแล้วครับ การประท้วงที่ประท้วงบ่อยที่สุดคือประท้วงว่าผู้อภิปรายใส่ร้ายป้ายสีรัฐบาล อย่างที่ผมเรียนครับการอภิปรายไม่ไว้วางใจคือการกล่าวหาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการกล่าวหาเนี่ย มันก็ต้องบอกใช่ไหมครับว่ารัฐบาลเนี่ยทำอะไรผิดพลาดล้มเหลวบ้าง ไม่งั้นจะเรียกว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ยังไงเพราะฉะนั้นการประท้วงแบบนี้นะครับ เป็นการประท้วงที่ไม่มีเหตุผลรองรับอยู่แล้วแต่ประท้วงเพื่อขัดจังหวะการฟังของประชาชนเพราะฉะนั้นการประท้วงแบบนี้ในอนาคตนะครับถ้าเราอยากให้การเมืองไทยเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงมีการตรวจสอบถ่วงดุลกันได้เต็มที่ต้องจำกัด เวลาและจำนวนครั้งในการประท้วงของสส เมื่อหมดโควต้าการประท้วงของฝ่ายรัฐบาลแล้ว คุณห้ามประท้วงอีกต่อไปครับ ไม่อย่างนั้นคุณจะโดนข้อหาทำผิดรัฐธรรมนูญผิดกฎหมายมีสิทธิ์โดนถอดถอนให้พ้นจากตำแหน่งอย่างนี้เป็นต้นครับ อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่อยากฝากท่านผู้ฟังให้ช่วยกันคิดต่อด้วยนะครับ เรื่องสุดท้ายจริงๆครับแถมแถมก็คือ สื่อมวลชนนะครับ มีสิทธิ์มีหน้าที่ ที่จะช่วยประชาชนครับ เวลาเราดูอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยฝ่ายค้านย่อมบอกว่ารัฐบาลทำผิดทุกเรื่อง ฝ่ายรัฐบาลก็บอกว่าผมทำถูกแล้ว หรือต่อให้ทำผิดผมก็มีเหตุผลมาแก้ตัวนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดาครับ สื่อมวลชน มีหน้าที่ช่วยประชาชนหน่อยเถอะว่า สิ่งที่ฝ่ายค้านหรือสิ่งที่ฝ่ายรัฐบาลพูดเนี่ย ใครพูดแล้วน่าเชื่อถือกว่ากันข้อมูลข้อเท็จจริง เป็นอย่างไร ในมุมของคนกลางที่ทำหน้าที่ตรวจสอบผู้มีอำนาจทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล สื่อมวลชนในต่างประเทศเช่นที่ประเทศออสเตรเลียนะครับที่ผมไปเรียนมาเนี่ย มีคอลัมน์อยู่คอลัมน์หนึ่งของสำนักข่าว เอ บี ซี ซึ่งผมชอบมากนะครับ จริงๆสำนักข่าวอื่นก็มีแต่ว่า เอ บี ซี จะชัดสุด คอลัมน์นี้ชื่อว่า Fact Check ตรวจสอบข้อเท็จจริงเขาจะเอาสิ่งที่นักการเมืองพูดนะครับ ไปตรวจสอบกับเอกสารหลักฐานข้อมูลทางวิชาการการเก็บข้อมูลในพื้นที่ของเขาเอง แล้วเขาจะตัดสินเขาจะลงความเห็นว่าสิ่งที่นักการเมืองพูดเนี่ย มันจริงหรือมันเท็จมันน่าเชื่อถือมากน้อยเท่าไหร่อย่างไร ผมอยากเห็นสื่อมวลชนในประเทศไทยอยากเห็นนักวิชาการในประเทศไทยทำหน้าที่เรื่องนี้มากขึ้นครับเพราะการอภิปรายไม่ไว้วางใจทุกครั้ง มันจะมีข้อมูลล้นทะลักมากมาก แล้วก็ไปกันคนละทางคนละมุมอยู่แล้วฝ่ายหนึ่งก็บอกว่ารัฐบาลทำไม่ถูกทำผิดอีกฝ่ายรัฐบาลก็บอกว่าผมทำถูกแล้วฉันทำถูกแล้ว ใครจะเป็นคนตัดสินครับประชาชนอย่างเราครับ ไม่มีโอกาสไม่มีเวลาไม่มีความรู้ทุกเรื่องหรอกที่จะไปตัดสินได้ว่าตกลงเรื่องนี้รัฐบาลถูกหรือฝ่ายค้านถูกหรือบางทีอาจจะผิดทั้งคู่ก็ได้ถูกคนละครึ่ง คนที่จะทำหน้าที่นี้ช่วยเราครับให้ดีที่สุด ช่วยเราให้เข้าใจข้อมูลข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ย่อยข้อมูลที่เขาอภิปรายกันเป็นภาษาคน ที่เข้าใจง่ายและตรวจสอบความถูกต้องและความน่าเชื่อถือให้เรามีเพียงสื่อมวลชนและนักวิชาการเท่านั้นครับ ที่จะช่วยเหลือประชาชนใน การติดตามเรื่องราวทางการเมืองตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ฝากไว้ว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาจะมี fact check ตลอดเวลา ในอเมริกาผมก็เข้าใจว่ามีนะครับแต่ว่าที่ผมติดตามอยู่ก็คือในออสเตรเลียก็มีเป็นประจำและเขาตรวจสอบคำอภิปรายคำพูดคำกล่าวอ้างของนักการเมืองทุกพรรค ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายที่อยู่กลางๆคือฝ่ายที่อาจจะ ไม่ได้เป็นทั้งฝ่ายค้านและไม่ได้เป็นทั้งฝ่ายรัฐบาลก็ช่วยให้ประชาชน ได้รับรู้นะครับข้อมูลที่ผ่านกระบวนการตรวจสอบและมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น โดยคนที่ไม่ได้ถูกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายหรือมีความเป็นกลางมากพอสมควรอันนี้ก็จะมีส่วนช่วยในการ ทำให้การเมืองของเรานะครับมีคุณภาพแล้วก็มีความเป็น ประชาธิปไตยมากขึ้นหวังว่าท่านจะ ได้รับนะครับความรู้และก็ข้อมูลนะครับเพื่อไปติดตามการ อภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งต่อๆไปได้อย่างสนุกแล้วก็มีสีสันมีอรรถรสมากขึ้นนะครับในช่วงท้ายก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง BookAirTogether นะครับแล้วก็รายการ Book Chapter ไว้ด้วยนะครับก็ ในตอนหน้าก็จะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจมาฝากกันก็ขอให้ติดตามรับชม รับฟังกันได้ต่อไป วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ